สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กันในเกมซากุระเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเราจะให้ทุกคนมาดูบั๊กแปลกๆที่เกี่ยวกับรถกันค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรถแคมป์ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะคะ เป็นรถบ้านนะทุกคน คือเราอะเห็นความลับแปลกๆมา เนื่องจากเราลองไปทำอะไรดู แล้วมันก็เป็นบั๊กใหม่เฉยเลยทุกคน คืออันดับแรกเราต้องเอาบอทหรือว่า เอ็น พี ซี ใครก็ได้นะคะ คนใดคนหนึ่งนะคะ มาทดลองนะคะทุกคน แล้วก็ไปที่เมนูนะคะ กดไปที่โพสนะคะทุกคน จากนั้นกดที่เฟอร์นิเจอร์นะคะ แล้วก็เลือกเป็น chair มานะคะ เก้าอี้นะทุกคน หรือว่าพรมก็ได้อะไรก็ได้ที่มันนั่งได้ทุกคน ทีนี้เราก็กดซ้อนให้มาเป็นสองเก้าอี้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ให้ เอ็น พี ซี นั่งนะคะทุกคน นั่งเลยนะ พอนั่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมารอดูกัน ทีนี้เราก็กดไปที่โพสนะคะ แล้วก็ลบเก้าอี้ที่ตัวใดตัวหนึ่งที่ เอ็น พี ซี ไม่ได้นั่งอ่ะ ลบออกไปนะ จากนั้นใช่ไหมคะทุกคน ให้เรากดคลิกไปที่เก้าอี้ที่ เอ็น พี ซี นั่งนะคะ แล้วก็กดปรับเครื่องหมายลูกศรนะคะ ให้มันเข้าไปในรถค่ะทุกคน นี่นะ ปรับให้มันเข้าไปนะคะ นี่นะทุกคน ทีเนี้ยเก้าอี้มันจะเข้าไปแล้วนะคะ แต่ว่าตัว เอ็น พี ซี เนี่ยมันจะไม่สามารถเข้าไปในรถได้นะคะ จากนั้นก็เราก็คลิกออกจากหน้านี้เลยนะคะทุกคนให้เรากดไปที่ Talk นะคะ กดไปที่ Chara Edit นะคะ ทุกคนตรงนี้นะ คุยกับ เอ็น พี ซี นะคะ กดไปที่ Pose Mode นะคะ แล้วก็เลื่อนไปให้สุดเลยนะคะ ทีนี้จะเห็นลูกศรด้านล่างสุดมันจะมีซ้ายขวาขึ้นลงใช่ป่ะทุกคน ให้เราปรับให้ เอ็น พี ซี เข้าไปข้างในนะคะ อ่ะลองปรับตัวดู นี่ค่ะทุกคน ไม่ว่าเราจะปรับยังไงนะคะ คือ เอ็น พี ซี ไม่ได้ขึ้นแค่คนเดียวนะคะ คือรถมันยกไปด้วยนะคะ ดูดิทุกคน รถมันยกไปด้วย คืออันนี้เป็นบั๊กใหม่นะคะ ทุกคนที่เราไปหาเจอมา ซึ่งมันแปลกมากเลยทุกคน เราไม่เคยเจออะไรเป็นแบบนี้มาก่อน ดูรถลอยได้ค่ะทุกคน นี่นะคะ ทุกคนก็เป็นบั๊กที่เราไปเจอมานะคะ ทุกคนลองไปดูกับรถคันอื่นได้นะคะ เผื่อแบบว่ายังมีรถคันอื่นอีกนะที่มันทำได้นะคะ นี่โอ้โห เหมือนจริงมาก คือแบบอันนี้ก็เป็นรถลอยได้นะคะ ทุกคนงงมาก ทุกคนลองไปทำดูนะคะ ทุกคนมันง่ายมากเลยนะ การทำก็จะประมาณนี้เลยค่ะกับบั๊กนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ลองไปทำดูกันได้นะคะ